เราจะแก้เอาเสียกตัวนี้ออกนี่ครับเป็นยางยืดแล้วผม มายึดง่าของพี่น้องครับไม่มัดผม ลูกสาว ขโมยของเขามา ทิมอันนี้พี่น้องเสียกขี้ข้าน แก้ดู จะไปยึดง่าเนาะพี่น้องเนาะ ตัดนี่ครับเอาเดมาเอามาตัดออก มันลอย ไปจุดผมนะ มันน้ำมันลอยเฮ็ดเป็นง่าของ ของใส่ไปไม่ง่ายพี่น้อง ก็ต้องได้ไปซื้อไป นั่นเพิ่น ครับเอาลอยเสร็จแล้วก็มัดผมไว้ นี่ ลอยพี่น้องนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ มัดก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆง่าพี่น้อง เอาลงไว้ข้างล่าง ครับ ครับเป็นง่าของ แล้วปลาใส่ครับพี่น้องมันห้องมัดพอๆกันปานนี้ นะครับก็สิได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องนะครับ ปลาใส่ก็ยืดยืดกวางยืดแคบได้ ก็มีออกพี่น้องปลา ขึ้นอยู่กับว่ามัดน้ำ เข่งก็ได้ มาดึงปิดไปเลยก็ได้มันดึงปิด หูดเขาสิ ครับเป็นของครับพี่น้องเฮ็ดของ ภาษาที่เรียกของ โดย ของเก่าเศษแล้วเศษเหลือใส่เศษเหลือเศษเหลือใส่เหลือถิ่มนะพี่น้อง ครับจำบ่พี่น้อง พอดีมาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องทางช่องหน่อย หาอยู่หากิน channel มานำเสนอพี่น้องได้ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ไอเดีย จำบ่พี่น้องวัสดุเหลือใช้เฮาครับพี่น้อง เป็นโล อีกหน่อยมันมาเฮ็ดใส่ประกัดผมเลย นำมาเฮ็ดของใส่ป่าพี่น้องนะครับ ง่าเพิ่น เอาเป็นด่างที่ว่าเพิ่นสวมหมากแอปเปิลบ่พี่น้องมาเฮ็ดจำบ่พี่น้องนะครับเฮ็ดเป็นง่าของยามซีเบ็ดเอาวัสดุเหลือใช้ไก่ตัวที่มันบ่ได้ใช้แต่เฮามาเฮ็ดให้มันได้ใช้งานพี่น้องครับจำพี่น้องครับเอานำวัสดุเหลือใช้ครับพี่น้องเป็นกระปุกเห็นบ่พี่น้องเป็นโหลครับพี่น้องเดาดูครับว่าเฮ็ดอิหยังเอาพี่น้องผู้ใดคิดออกคอมเมนต์มาบอกในนี่พี่น้องนะครับหยดง่าผมพี่น้องเห็นบ่นี่หยดง่าผมบ่มีผู้เฉลยผมเฉลยเองได้พี่น้องของครับพี่น้องเฮ็ดเป็นของของใส่ป่าจังบ่ตายเนาะยามมาไปซิดเบ็ดซิดป่าพี่น้องนี่ครับเห็นขวดโหลเด็กน้อยมันเอามาใส่ประกัดพี่น้องนี่ครับเด็กน้อยมันใส่ประกัดเรามาถิ่มไว้บ้านของเด็กหลานลูกหลานนี่แหละเอามาให้ลูกสาวเลี้ยงประกัดก็เลยมาถิ่มไว้นี่ผมก็เลยมาเฮ็ดของใส่ป่าพี่น้องเอาน้ำใส่เครื่องนึงนี่เอาซิดเบ็ดมาได้นี่เพราะว่าปลาซิวปลาเฮาใส่บ่มีตายพี่น้องนี่ครับเทลงนี่นี่ครับใส่ได้เลยพี่น้องก็มัดปากปากก็มีมัดเอาเฮ็ดมัดยุ่มเอาพี่น้องครับคันเฮาอยากให้ได้ดีก็คือเฮาอย่าหายางให้เป็นแนวยางอันยางมัดผมบ่คือหยังนี่พี่น้องมามัดเวลาเฮาจะปลาลงเครื่องออกสีมันก็อ้ามันก็ปลาลงได้นะพี่น้องเนาะนี่ครับจำบ่พี่น้องนี่ครับคอมเมนต์มาบอกแหน่พี่น้องจำบ่เฮ็ดเฮ็ดของใส่เองครับพี่น้องของของสมัยใหม่พี่น้องเอากดวัสดุเหลือใส่เฮาเฮ็ดเป็นของพี่น้อง